ในดินแดนภาคตะวันออก มีภูเขาแห่งศรัทธาที่ซ่อนตำนานอันยิ่งใหญ่ไว้ เขาพญานาค ที่วัดหว้าเอน คือประตูสู่โลกเร้นลับ นี่คืออาณาจักรของพญาเพชรภัทรนาคราช ราชันพญานาคแห่งผืนน้ำทิศตะวันออก ผู้คนกล่าวขานว่าที่นี่คือจุดเชื่อมต่อศักดิ์สิทธิ์ ที่โลกมนุษย์บรรจบกับเมืองบาดาล ผู้มาเยือนต้องก้าวผ่านบันไดนาคอันยาวเหยียดสู่ยอดเขา เป็นเส้นทางแห่งการไต่เต้าทางจิตวิญญาณ ตลอดสองข้างทางคือความอลังการของเกล็ดมณีสีหยกและทองคำ แต่ความลึกลับที่แท้จริงอยู่บนยอดเขา กองหินขนาดใหญ่ที่เรียงตัวกันเป็นแนวยาวกว่า 100 เมตร มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือหลักฐานการมีอยู่ของกระดูกสันหลังพญานาค ลักษณะการเรียงตัวดูคล้ายกับครีบหลัง หรือเกล็ดของสัตว์ขนาดมหึมาที่กำลังทอดตัว ทุกการกราบไหว้คือการขอพรจากราชาแห่งสายน้ำ ผู้ที่ทิ้งร่องรอยแห่งพลังไว้บนผืนโลกแห่งนี้ พลังแห่งตำนานยังคงสั่นสะเทือน สายตาที่เฝ้ามองจากบาดาลสู่โลกเบื้องบน คือการเตือนหรือคำสัญญา มาร่วมสัมผัสความลึกลับและศรัทธา ณ ดินแดนพญานาคแห่งปราจีนบุรี คุณเชื่อในโลกบาดาลหรือไม่?